สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับ อู่สำราญจรยนต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมา ทำการรักษารถนะครับเขาเรียกว่าการรักษารถนะครับ เพื่อที่ไม่ให้รถยนต์ของเรานะครับ เกิดการเสียหายนะครับ เกิดการชำรุดนะครับ ในเรื่อง การดูแลรักษารถยนต์นะครับ เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ ที่เราสามารถดูแลด้วยตัวเองได้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับ ไม่ต้อง ไปให้ช่างช่วยดูช่วยอะไรนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ อย่างรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ เนื่องจากว่ารถเขา อายุการใช้งานนะครับ มานานแล้วนะครับ แต่ทีนี้ ขาดการบำรุงรักษาครับเขาเรียกว่าขาดการบำรุงรักษาตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่ว่า ไม่ดูแลเรื่องระบบน้ำนะครับ ไม่ดูแลเรื่องระบบน้ำคิดว่ารถตัวเองเก่าแล้วนะครับเอ่อไม่จำเป็นต้องใส่น้ำหล่อเย็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ นะครับ แต่ผลที่ตามมานะครับ ผลที่ตามมาที่ท่านจะต้องเจอนะครับ ท่านจะต้องมานั่งเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถที่ ค่อนข้างจะสูงทีเดียวนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องผุมานะครับ ผุมาแล้วก็ น้ำไหลออกจาก ด้านหลังนะครับ ตรงท่อน้ำนะครับ อยู่ช่วงนี้นะครับมาหานี้ นะครับผุหมดเลยครับ สาเหตุก็คือ รถคันนี้นะครับ คิดว่ารถตัวเองเก่าแล้วนะครับรถตัวเองก็อายุการใช้งานมานานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษานะครับ ก็เลยไม่ทำการใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ทำให้ท่อน้ำนะครับ เราใช้งานมันผุนะครับ พอผุเสร็จปั๊บ ความร้อนก็จะขึ้นนะครับ ทีนี้เพราะว่ามีน้ำไหลออกนะครับ คันนี้นะครับจะได้ test test ดูฝาสูบอีกนะครับ ว่าฝาสูบโกงหรือไม่นะครับ ถ้าฝาสูบโกงก็ต้องได้ทำการรื้อฝาสูบ ซึ่ง ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ชิ้นส่วนที่มันเสียนะครับ เนี่ยสำหรับรถคันนี้นะครับ ครับถอดอะไหล่ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับท่อน้ำมันผุอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ ดูไว้นะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ มันจะกัดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ไม่ใช่ว่าเราไปตัดไปเจียนะครับ อันนี้เป็นการผุกร่อนโดยธรรมชาติของระบบน้ำเลยนะครับ จุดที่มันรั่วอยู่นี้ครับ จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะผุทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นรอยน้ำกัดนะครับ ที่เราไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ อันนี้โชคดีนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะผุลักษณะนี้เลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ได้เปลี่ยนอะไหล่ออกหมดนะครับ เนื่องจากว่าเราขาดการบำรุงรักษานะครับ ถ้าเรามีการใส่น้ำยาหล่อเย็นนะครับ อุปกรณ์พวกนี้จะไม่เสียหายนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้มันจะ อยู่ได้นานนะครับ แต่ทีนี้คันนี้ก็ผุ มันจะผุลักษณะนี้นะครับ มันกัดนะครับ นะครับ เราจะต้องได้ทำการบำรุงรักษานะครับ ก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับ รถท่านนะครับ ที่ว่าเก่าๆหรือว่า ใช้งานมานานหลายปีนะครับ อย่าคิดว่ามันเก่าแล้ว เออ ก็ไม่ต้องใส่น้ำยาหล่อเย็น นะครับ จริงๆก็ควรจะใส่นะครับ อย่างคันนี้ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนี้ไป ก็ต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นเข้าไปนะครับถ่ายระบบน้ำออกนะครับก็ต้องใส่น้ำยาหล่อเย็นเข้าไป เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์นะครับ มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับแล้วก็การระบายความร้อนที่ดี นะครับ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับรถท่านถ้าใช้งานมานานแล้วนะครับ เวลาท่านลงจากรถนะครับขับรถไปทางไกลๆลงจากรถพยายามก้มมองใต้ท้องนะครับก้มดูใต้ท้องนิดนึง นะครับ เพื่อให้ ดูว่าระบบน้ำนะครับ มันรั่วหรือว่ามันซึมไหมนะครับแล้วมีสัญญาณเตือนอยู่อย่างนึงนะครับ มันจะมีสัญญาณเตือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ตรงหม้อพักน้ำนะครับถ้ามีน้ำหายนะครับ ถ้ามีน้ำหายให้สันนิษฐานเลยนะครับว่าระบบน้ำของเรารั่วแล้วนะครับต้องได้ทำการตรวจสอบแล้วก็ตรวจเช็คครับ โอเคครับฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ